เตรียมสาคูมานะคะ สาคูเตรียมมา100กรัม ถ้าใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงก็10ช้อนนะคะ ตัวแบบนี้10ช้อน สาคูนี่วันนี้เรามีสาคูเม็ดสีขาวนะคะ ถ้าใครมีสาคูใบเตยสำเร็จรูปก็ใช้ใบเตยสาคูใบเตยสำเร็จรูปเลยนะคะ พอดีเราไม่มีวันนี้เราก็เลยใช้สาคูเม็ดสีขาว อันดับแรกเลยล้างสาคูก่อนค่ะ ล้างสาคูนะคะ เอาน้ำนะคะ ล้างสาคูนิดนึงก่อนค่ะ หลังจากล้างสาคูเสร็จแล้วเทน้ำออกนะคะ สาคูที่เราล้างน้ำเสร็จแล้วเทใส่ถ้วยค่ะ ต่อไปเตรียมน้ำใบเตยมานะคะ น้ำใบเตยนะคะมันจะทำให้สาคู มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีเขียว แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีน้ำใบเตยมันหายากก็ใช้สีเขียวแทนก็ได้นะคะ เราเทน้ำใบเตยลงไปค่ะ เราจะแช่สาคูนะคะ เราจะแช่สาคูไว้ในน้ำใบเตยนะคะ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ แช่ไว้ก่อนนะคะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อไปเตรียมกล้วยน้ำว้ามานะคะ กล้วยน้ำว้าเราเน้นกล้วยน้ำว้าที่สุกกำลังห่ามๆแบบนี้นะคะ ที่เราต้องการกล้วยน้ำว้าสุกห่ามๆเพราะว่าเวลามาทำขนมแล้วมันจะเหนียวหนุบนะคะ เรานำกล้วยน้ำว้ามาเอามาแค่5ลูกค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะนำไปล้างน้ำล้างเปลือกให้สะอาดค่ะ เพราะว่าเวลาทำขนมเศษผงที่ติดตามเปลือกมันจะได้ไม่ติดมือเรานะคะ กล้วยน้ำว้าเสนอแนะ ถ้าเกิดของใครกล้วยลูกเล็กก็สามารถเพิ่มเป็น6ลูกได้นะคะ อันนี้ตามความเหมาะสมนะคะ แต่ของเราหลักๆที่5ลูก เพราะว่าของเรากล้วยลูกใหญ่นะคะ เราใช้แค่5ลูก อันดับแรกเลยปอกเปลือกก่อนนะคะ วันนี้ทำขนมเราจะไม่ใส่ถุงมือนะคะ เราจะล้างมือให้สะอาดแล้วเราก็ทำค่ะเพราะว่าบางครั้งทำขนมนะคะ บางทีใส่ถุงมือบางครั้งมันอาจจะทำไม่ค่อยสะดวก ปอกเปลือกนะคะ เพราะนั้นกล้วยน้ำว้าเราจึงปอกล้างก่อนเราถึงมาปอกเปลือก กล้วยนะคะนำมาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆลูกนึงผ่า4ส่วนนะคะ ผ่ากล้วยเป็น4ส่วนแบบนี้ค่ะ ผ่าตามยาวลูกนะคะ กล้วยนี่มันจะลื่นนิดนึงเวลาทำต้องระมัดระวัง ผ่ากล้วยเป็น4ส่วนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำกล้วยมาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ในกรณีที่ใครไม่มีกล้วยห่ามใช้กล้วยสุกแทนก็ได้นะคะ หั่นจนหมดเลยค่ะ กล้วยที่หั่นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สี่เหลี่ยมลูกเต๋าประมาณนี้ค่ะ ส่วนผสมต่อไปมะพร้าวขูดนะคะมะพร้าวขูดทึนทึกมะพร้าวขูดทึกขูดเป็นเส้นๆแบบนี้เตรียมมา150 กรัมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกๆนะคะถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมลูกๆก็ใช้1ลูกนะคะหลังจากเตรียมมา150 กรัมเสร็จแล้วหรือว่า1ลูกเสร็จแล้วแบ่งนะคะ แบ่งเอาใส่ถ้วยน้อยไว้เล็กน้อยเอาไว้แต่งหน้าขนมนะคะอันนี้แบ่งไว้แต่งหน้าขนมค่ะ แบ่งเป็น2ส่วนแบบนี้นะคะ เตรียมกะทิขวดเล็กมา1ขวดนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้คือกะทินี้มันจะ ปริมาณ250 ml นะคะ250 ml แบบนี้ค่ะเตรียมมา1ขวดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้มะพร้าวขูดเองที่บ้านนะคะใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้นะคะช้อนสั้นๆแบบนี้ตวงค่ะตวงลักษณะเต็มพอดีแบบนี้ตวงทั้งหมด35ช้อนนะคะถ้าใครไม่มีตัว เครื่องชั่งตวงอย่างเรานะคะไม่มีกะทิขวดใช้กะทิคั้นจากลูกก็ใช้ช้อนแบบนี้ตวงค่ะ35ช้อนนะคะ เม็ดสาคูของเราที่แช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะถ้าของใครตักดูแบบนี้แล้วด้านล่างยังมีน้ำอยู่ก็ให้เทน้ำออกแต่ถ้าน้ำแห้งแบบนี้แล้วก็โอเคค่ะไม่ต้องเทน้ำออกนะคะ ส่วนผสมต่อไปน้ำตาลปี๊บเตรียมน้ำตาลปี๊บมา50กรัมนะคะถ้าชั่งก็50กรัมถ้าเกิดว่าใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงแบบนี้ก็4ช้อนนะคะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปในชามผสมของเรานะคะ หลังจากนั้นค่อยๆใส่กะทิลงไปเล็กน้อยค่อยๆใส่ลงไปทีละน้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็คนน้ำตาลปี๊บให้ละลายก่อนค่ะ ถ้าใส่กะทิทีเดียวเยอะๆน้ำตาลปี๊บมันจะละลายยากนะคะค่อยๆใส่ไปเล็กน้อยก่อนแค่นี้ค่ะให้น้ำตาลปี๊บละลาย ตอนนี้น้ำตาลปี๊บละลายดีเสร็จแล้วนะคะส่วนผสมต่อไปค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เตรียมมา120กรัมนะคะถ้าใครไม่มีตาชั่งก็ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงค่ะ10ช้อนนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หลังจากนั้นเพิ่มกะทิลงไปอีกเล็กน้อย คนส่วนผสมน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บให้ละลายก่อนนะคะ ส่วนผสมต่อไปเกลือนะคะใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาแบบนี้เลยค่ะใส่เกลือลงไปนะคะ ต่อไปเตรียมแป้งข้าวเหนียวมานะคะแป้งข้าวเหนียวนี่เตรียมมา20กรัม ถ้าไม่มีตาชั่งก็ใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงนะคะ4ช้อนแป้งข้าวเหนียวใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ต่อไปตามด้วยแป้งมัน แป้งมันนี่ชั่ง 50 กรัมนะคะ แต่ถ้าใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงก็ 7 ช้อนนะคะ แป้งมัน ใส่กระจายกระจายนะคะ ใส่แป้งมันลงไปให้หมดเลย เสร็จแล้วเราค่อยๆคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ถ้าคนแบบนี้แป้งจะไม่เป็นก้อนนะคะ ถ้าเอาแป้งใส่ทีหลังเวลาทำแป้งอาจจะเป็นก้อนได้ง่าย ถ้าทำวิธีนี้แป้งจะไม่ค่อยเป็นก้อนนะคะ ค่อยๆผสมค่ะ พอเราคนส่วนผสมแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เสร็จแล้ว ส่วนผสมต่อไป สาคูนะคะ สาคูที่เราเตรียมเอาไว้ใส่สาคูลงไปทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากใส่สาคูเสร็จแล้วตามด้วยกล้วยนะคะ กล้วยที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จแล้ว ส่วนผสมต่อไปมะพร้าวขูดที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มะพร้าวขูด ใส่มะพร้าวขูดลงไปหมดเลย ตามด้วยงาขาว งาขาวนี่10 กรัม หรือถ้าตวงก็1ช้อนโต๊ะนะคะ 1ช้อนกินข้าว ใส่งาขาวลงไปค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง กลิ่นหอมน่ากินมากเลยนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเสร็จแล้ว กะทินะคะ กะทิที่เหลือใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ความหวานนะคะ เราสามารถชิมได้ ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานน้อย เวลาทำก็สามารถลดน้ำตาลได้ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะคะ ก็ใส่น้ำตาลแต่น้อยก่อนก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาคนผสมแล้ว ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยหวานเราเติมเพิ่มทีหลังก็ได้ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะคะ ส่วนสูตรของเรานี้หวานมันกำลังดีค่ะ อันนี้แต่ละคนชอบทานความหวานไม่เหมือนกันนะคะ เตรียมพิมพ์ขนมมาค่ะ จะเป็นพิมพ์แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นพิมพ์กระเบื้องก็ได้แล้วแต่นะคะ เอาพิมพ์มานึ่งไฟให้ร้อนๆสัก5นาทีค่ะ พอเรานึ่งถ้วยครบ5นาทีแล้วนะคะ เราก็ตักขนมใส่ค่ะ บางคนสงสัยว่าทำไมต้องนึ่งถ้วยให้ร้อน สาเหตุที่เรานึ่งถ้วยให้ร้อน เพราะว่าป้องกันขนมไม่ให้ขนมมันติดพิมพ์ค่ะ ใส่ขนมลงไปเลยนะคะ เราจะนึ่งไฟกลางนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงค่ะ เวลานึ่ง ใช้เวลานึ่งทั้งหมด 25 นาทีค่ะ ตอนนี้ขนมเราก็นึ่งมาใกล้จะครบ 25 นาทีแล้วนะคะ พอขนมเราใกล้จะสุกอย่างนี้เสร็จแล้ว มะพร้าวที่เราเตรียมไว้แต่งหน้าค่ะ เอามะพร้าวแต่งหน้ามาใส่นะคะ มาใส่เทินแบบนี้เลยค่ะ ใส่เทินสวยๆ พอใส่มะพร้าวครบทุกถ้วยแล้วเราก็นึ่งต่อไปจนกว่าจะครบนะคะ ของเรานี่เหลืออีก5นาทีค่ะ พอนึ่งครบ 25 นาทีนะคะ ขนมเราก็จะสุกมาประมาณนี้ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ยกลงได้เลย บางคนไม่มีพิมพ์เหมือนเรานะคะ เอาใบตองมาทำกระทงแบบนี้ค่ะ กระทงแหลมๆเหมือนกับกระทงขนมตาลนะคะ ใบตองนะคะทำกระทงใหญ่เล็กตามที่เราต้องการนะคะ บางคนก็ทำอันใหญ่ บางคนก็ทำอันเล็กแล้วแต่ชอบค่ะ อันนี้ก็ใช้เวลานึ่ง 25 นาทีเหมือนกันนะคะ เพราะถ้านึ่งเร็วเกินไปสาคูจะไม่สุก ต้องใช้เวลานึ่ง 25 นาทีเช่นกันค่ะ
ขนมนะคะ หลังจากเย็นเสร็จแล้วก็เอามาจัดใส่จานค่ะ ลักษณะรสชาติของขนมเหนียวหนุบนะคะ แล้วก็หอมงา หอมกะทิ หอมมะพร้าวทำออกมาได้มันอร่อยมากนะคะทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็หมดค่ะ โดยเฉพาะลูกชายที่บ้านชอบทานมากเลยนะคะ ลองไปทำกินเลยค่ะ